ค่ะวันนี้เซลจอยUNTนะคะ ก็จะพามาชมรถรุ่นกลุ่มรถบรรทุกนะคะ6ล้อก็เดี๋ยวจะดูกันนะคะว่ารถบรรทุกรุ่นนี้นะคะ เหมาะกับธุรกิจอะไรนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มรถบรรทุกที่จะเหมาะกับธุรกิจการขนส่งของลูกค้าประเภทไหนนะคะ ก็ทักมาสอบถามเซลจอยได้เดี๋ยววันนี้จอยก็จะพามาชมเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น 6 ล้อ FRR 210 แรงม้านะคะ ก็ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 6 เมตรครึ่งนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ว่ารุ่นนี้ต่อตัวถังแบบไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
คันนี้ลูกค้าเลือกต่อเป็นกระบะเว้นเครน 5.7 เมตรค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ 2.35 เมตรค่ะ แผงทึบ 60 เมตรค่ะ กระบะคันนี้นะคะสามารถเปิดการใช้งานด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านหลังเนี่ยได้ 5 บานเลยค่ะ ส่วนเครนที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ เป็นเครนใหม่ของยี่ห้อยูนิคค่ะ ขนาด 3 ตัน 4 ท่อนค่ะ พร้อมติดตั้งระบบการใช้งาน และก็มีเจ้าหน้าที่ดูแล service และก็แนะนำการใช้งานให้ลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรถกลุ่มประเภทไหนนะคะ สามารถทักหาเซลจอยได้เลยนะคะ เป็นรถ 4 ล้อ 6 ล้อ 10 ล้อหัวลากนะคะ หรือกลุ่มรถบรรทุกรถเล็กยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ